สวัสดีครับ ขึ้น U12 ขณะปิดฝา เครื่องซักผ้า PANASONIC รุ่น NAFS14X1 การซ่อมต้องใส่รองเท้า เพราะอันตรายอาจถึงชีวิต อาการขึ้น U12 ขณะปิดฝาเครื่องซักผ้า PANASONIC กดปุ่ม power กด start เครื่องชั่งน้ำหนักมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนฝา ปิดฝาสักพัก เครื่องไม่ทำงานขึ้น U12 U12 ก็คือประตูไม่ได้ปิดฝาหรือประตูปิดไม่สนิทครับ ขั้นตอนการตรวจซ่อม 1. ตรวจเช็คแม่เหล็กฝาถังว่ายังอยู่หรือไม่ เมื่อปิดฝาถังสนิทแล้วแม่เหล็กที่ฝาถังก็จะดูด reed switch ทำให้ก้านเหล็กภายใน reed switch นะครับ แตะกันทำให้เกิดแรงดันไฟเปลี่ยนแปลงที่ reed switch ถ้ามีแม่เหล็กอยู่ก็ไปขั้นตอนที่2ครับ อันนี้ก็คือแม่เหล็กฝาถังของเครื่องซักผ้าฮิตาชิครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เวลาปิดแม่เหล็กจะอยู่ที่ฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็ reed switch ก็จะอยู่ตรงแผงนะครับ อยู่ตรงแผงตรงนี้นะครับ เวลาแตะลงไปเนี่ยมันก็จะดูดกันพอดีนะครับทำให้ก้านเหล็กสองก้านแตะติดกันนั่นเองครับ อันนี้นะครับแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ LG ครับ LG แม่เหล็กก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นสนิมอยู่นะครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ เวลาปิดฝาก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ นี่แม่เหล็ก แล้วก็ reed switch ก็จะอยู่ตรงแผงบอร์ดควบคุมเลยนะครับ แปะลงมาก็จะติดกันเลยนะครับ อยู่ในแผงบอร์ดนะครับ ถ้ามีแม่เหล็กอยู่ก็ไปขั้นตอนที่2ครับ 2. เปิดฝาถังแล้วใช้แม่เหล็กภายนอกมาลองแตะที่ reed switch รอสักพักถ้าเครื่องทำงานได้ก็เป็นที่แม่เหล็กฝาถังมีปัญหาครับ แต่ถ้าทำงานไม่ได้ก็ไปขั้นตอนที่3ครับ ให้ใช้แม่เหล็กลักษณะแบนๆอย่างนี้นะครับ จะได้ความแรงที่ดีที่สุดครับ จากนั้นก็ให้แม่เหล็กแตะลงไปบริเวณ reed switch นะครับ ถ้าเอาแม่เหล็กไปแตะแล้วปรากฏว่าทำงานไม่ได้ก็ให้ไปขั้นตอนที่3ครับ รุ่นนี้จะมีแผงปุ่มกดกับแผงเมนบอร์ด ให้ถอดแผงปุ่มกดออกมาแล้ววัดไฟว่ามาที่ reed switch หรือไม่ ถ้าไม่มาให้ย้อนเส้นทางไฟกลับไปจะมีไดโอด ถ้าไดโอดช็อตขาดให้เปลี่ยนเป็นเบอร์ 4148 ส่วนใหญ่จะเกิดจากไดโอดช็อตขาดทำให้ไฟไม่มาที่ reed switch แต่ถ้าวัดแล้วไฟมาก็ให้ไปขั้นตอนที่4ครับ ขั้นตอนที่4ก็คือ ตรวจเช็ค reed switch ว่ามีโอห์มเปลี่ยนแปลงหรือไม่ โดยการนำแม่เหล็กมาแปะไว้ที่ reed switch หรือจะใช้ไขควงที่มีปลายเป็นแม่เหล็กรองก็ได้นะครับ ต้องถอดบอร์ดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จี้ไปที่ reed switch แบบใกล้ๆเลยนะครับ ถ้ามีโอห์มเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่า reed switch ดี ถ้าโอห์มไม่เปลี่ยนแปลงก็แสดงว่า reed switch เสีย การวัดโอห์มต้องดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ อันนี้ก็คลิปที่เกี่ยวข้องครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ ที่ใต้วีดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกลิงก์เข้าไปครับ จากนั้นคลิกเข้ามาซ่อม จากนั้นก็คลิกเครื่องซักผ้าฝาบน2จากนั้นก็คลิกถามตอบขึ้น U12 หลังจากคลิกเข้าไปก็จะมีวีดีโอให้ท่านชมแล้วข้อมูลให้ท่านอ่านครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ